หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหารตอน เนินฉลามเนินเลือด ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของคิม ซากัส ตอนที่เจ็ด ไม่ใช่เฉลยพวกนี้ถูกฆ่าหมดแล้วเหรอวะก็อาจเป็นได้ว่าโบโบกูว่าถ้ามันจะฆ่าทิ้งนะคงเพราะเฉลยคนนั้นสร้างความยุ่งยากให้กับมันเกินไปหรือมันอาจจะทำเพื่อเป็นเหตุผลบางอย่างเช่นทำให้เป็นตัวอย่างแล้วมึงว่ามันจะฆ่าเราไหมวะอันนี้กูไม่รู้แต่กูว่าถ้าไม่จำเป็นมันไม่ฆ่าหรอกมันจะเก็บเราไว้สำหรับการต่อรองเจรจาภายหลังเสร็จสิ้นสงครามอ่ะเฮ้ยแบบนี้เราไม่ต้องถูกขังอยู่ที่นี่จนแก่จนเฒ่าเลยหรือวะอาจไม่แก่หรอกเพราะมึงจะตายก่อนไวโบโบ โบโบเป่าลมออกจากปากเมื่อเข้าใจตามเหตุผลที่เพื่อนว่าให้ฟังเขายอมรับว่าเรื่องที่แจ็คว่ามานี้มีส่วนเป็นจริงอยู่มาก แล้วระหว่างถูกคุมตัวแบบนี้มึงว่ามันจะทำไงกับเราบ้างวะทรมานรีดข่าวล้างสมองทำปุ๋ยแล้วแต่ความพอใจของมันว่ะเชี่ยแบบนี้กูว่าหนีดีกว่าไม่ว่าใครมันก็อยากหนีทั้งนั้นเลยโบโบแต่ถ้าหนีไม่ได้หรือหนีไม่รอดล่ะมันก็ต้องลองดูหรอวะแจ็คหรือมึงว่าไงกูยังไม่ว่าไงทั้งนั้นแหละเพราะตอนนี้เรายังไม่รู้เลยว่าอะไรจะเป็นยังไงต่อไปตอนนี้ต้องใจเย็นๆถ้าเกิดพลาดขึ้นมาแล้วก็เราจะไม่มีโอกาสอีกนะเว้ยโอเคงั้นกูจะคอย เสียงจอนที่โดนพิษไข้เข้าแทรกคลางและสั่นแรงขึ้นเพื่อนสองคนได้แต่ทำตาปริบๆเพราะไม่มีปัญญาใดๆที่จะช่วยเหลือเขาได้เลยในยามนี้เพียงตัวเองเท่านั้นที่จะช่วยตัวเองได้การหวังพึ่งคนอื่นคงยากเพราะแต่ละคนเพียงแต่จะช่วยตัวเองยังไม่ค่อยจะไหว แจ็ค มึงว่าจะมีคนมาช่วยพวกเราไหมวะ โบโบยังไม่ละความพยายามที่จะหาทางรอดไปจากที่นี่อีก โอกาสมีสักสิบเปอร์เซ็นต์วะทำไมวะก็กูไม่เคยเห็นใครถูกจับแล้วรอดกลับไปได้เลยสักรายเดียวสิวะชุดติดตามถูกจัดออกมากี่ชุดต่อกี่ชุดกูไม่เห็นมันช่วยเหลือใครได้สักคนเดียวกูเห็นมีแต่ชุดติดตามนั่นแหละต้องมาเสียท่ากับ อี วี ซี เป็นการแถมให้มันอีกหรือมึงว่าไม่จริงเออกูก็เห็นอย่างที่มึงเห็นนั่นแหละวะแจ็คกูว่านะแจ็คงานนี้ถ้าเรารอดไปได้เรานำกำลังเข้าทลายแม่งเลยไม่ดีกว่าหรอวะแจ็คต้องกลั้นใจหัวเราะในความคิดตื้นๆของเพื่อน คนที่คิดอย่างมึงอ่ะมีมานานมีมามากแล้วแต่มันก็ยังไม่มีโอกาสกลับไปนำกำลังมาสิวะเออก็จริงของมึงนะเว้ยแจ็คกูนี่โง่ชิบหายเลย โบโบที่ติดนิสัยอือยาวๆเมื่อเห็นด้วยกับความคิดของคนอื่นคราวนี้ไม่มีคำถามอะไรออกมาอีกพอรู้ว่าตนเองนั้นยิ่งถามก็ยิ่งโง่ เช้าวันนั้นที่บก.พัน บี ซี หกหนึ่งศูนย์ ภายใน ที โอ ซี ชื่อที่เป็นตัวย่อภาษาอังกฤษซึ่งใครๆมักจะให้เรียกมันกวนๆว่าถอก หลังจากเสียงวิทยุติดต่อหน่วยทหารราบที่เป็นหน่วยรับการยิงสนับสนุนจากปืนใหญ่เงียบลงเป็นระเบียบปฏิบัติประจำที่ทั้งสองหน่วยต้องตรวจสอบกันทุกเช้าก่อนเริ่มภารกิจทหารราบทหารม้าที่เป็นกำลังรบหลักสำหรับการเข้ายึดที่หมายหรือจะเป็นทหารเหล่าอื่นที่จำเป็นต้องเคลื่อนที่เข้าไปในสมรภูมิมักต้องอาศัยอำนาจการยิงของปืนใหญ่ที่เรียกว่าการยิงสนับสนุนหรือการยิงคุ้มครองหรือการยิงทำลายหรือการยิงฉากขัดขวางหรือจะเป็นการยิงเพื่ออะไรก็ตามแต่ความต้องการของหน่วยที่จะให้ช่วยเหลือดังนั้นการติดต่อสื่อสารจึงนับเป็นหัวใจของงานแบบนี้ซึ่งจะต้องดำรงให้สามารถใช้การได้ตลอดเวลาของภารกิจจำเป็นอยู่เองที่หน่วยขอรับการสนับสนุนจะต้องติดต่อมายังหน่วยให้การสนับสนุนเสมอเพราะถือเป็นผลประโยชน์ที่ตนจะพึงได้รับ หลายต่อหลายครั้งในหลายๆสมรภูมิที่หน่วยปฏิบัติการไม่เห็นความสำคัญของปืนใหญ่ในอันที่จะใช้อำนาจการยิงสนับสนุนภารกิจของตนผลที่ได้รับก็คือความล้มเหลวในภารกิจพร้อมกับการสูญเสียกำลังพลซึ่งการสูญเสียนั้นบางครั้งถึงขั้นที่เรียกว่าละลายไปเลยก็มี คราวนี้ก็เช่นกันทหารราบจากบางกองพันที่จัดเป็นชุดลาดตระเวนแบบฝังตัวอยู่ในพื้นที่ต้องรายงานพิกัดที่ตั้งพร้อมทั้งลักษณะภูมิประเทศที่ตนอยู่ให้ฐานปืนใหญ่ได้รับรู้พร้อมกันนั้นก็จะแจ้งแผนการเคลื่อนย้ายโดยเฉพาะเส้นทางที่คาดว่าจะต้องเดินทางไปให้ทราบด้วยทั้งนี้เพื่อเป็นการเตรียมแผนการยิงแต่เนิ่นๆนั่นเอง พันตรีไผ่ทองชื่อรหัสที่กำหนดให้สำหรับนายทหารสัญญาบัตรทุกคนเป็นผบ.พัน บี ซี หกหนึ่งศูนย์นั่งเครียดอยู่ที่โต๊ะตำแหน่งท่ามกลางนายทหารฝ่ายอำนวยการต่างๆ สามสี่ คนที่ต้องเร่งรีบในการทำงานของตนในอันที่จะสนองตอบแนวความคิดของคนที่เป็นผบ.พันอย่างกระวีกระวาด ในจำนวนนี้ดูเหมือนนายทหารการข่าวกับนายทหารยุทธการจะหนักกว่าใครทั้งหมดโดยเฉพาะเรื่องที่ต้องทำกันตอนนี้เป็นเรื่องของการทำสงครามเป็นเรื่องที่ต้องแพ้ชนะหรือต้องตายและพิการจริงๆไม่ใช่เรื่องฝึกในสนามที่หน่วยปกติ เจ้าหน้าที่วิทยุสื่อสารเข้ามาพร้อมกับวางแฟ้มด่วนมากลงที่โต๊ะผบ.พันแล้วชิดเท้าทำความเคารพก่อนแล้วออกไปคนที่เป็นผบ.พันเลือบสายตามองที่หัวแฟ้มเห็นคำว่าด่วนมากเข้าใจทันทีว่ามันหมายถึงเรื่องอะไรจึงเปิดแฟ้มอ่าน ด่วนมากจากบก.สิงหะ ถึงผบ.พัน บี ซี หกหนึ่งศูนย์ ข้อความ ตั้งแต่วันนี้เวลา หกนาฬิกาเป็นต้นไปให้พัน บี ซี หกหนึ่งศูนย์ จัดกำลังชุดลาดตระเวนข่าวหนึ่งชุดทำการค้นหาและช่วยเหลือทหารอเมริกันจำนวนสี่นายให้ใช้ที่ตั้งกองพันเป็นจุดศูนย์กลางแล้วออกปฏิบัติการในรัศมีสิบกิโลเมตรรายงานผลการปฏิบัติให้บก.ทราบตามระยะเวลาการติดต่อรปจ.ให้เริ่มปฏิบัติได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปการเสร็จสิ้นภารกิจจะแจ้งให้ทราบภายหลังจบข่าว พันตรีไผ่ทองขยุ้มกระดาษเขียนข่าวใบนั้นด้วยใบหน้าที่เคร่งเครียดขึ้นก่อนที่จะหันไปยิ้มให้กับนายทหารการข่าวฟอสองของคุณ นายทหารการข่าวเข้ามารับก้อนกระดาษข่าวฉบับนั้นด้วยใบหน้ายิ้มแย้มเป็นการยิ้มตอบคนที่เป็นผบ.พันโดยไม่ได้คิดที่จะรังเกียจใดๆว่าทำไมต้องขยุ้มกระดาษเขียนข่าวใบนั้นก่อนที่จะส่งให้เขา การร่วมงานกันมานานกว่าหกเดือนแล้วทำให้นักรบเหล่านี้เข้าใจกันและกันดีอาการของผบ.พันนั้นเกิดจากความเครียดที่ระยะนี้สถานการณ์ค่อนข้างจะรุนแรงขึ้นตลอดเวลาหนึ่งเดือนที่ผ่านมากำลังพลของ บี ซี หกหนึ่งศูนย์ ต้องสูญเสียไปแล้วถึงหกคนจากภารกิจลาดตระเวนทั้งสิ้นและพื้นที่ปฏิบัติการลาดตระเวนก็อยู่รอบฐานที่ตั้งนี่เอง ทำไมบก.สิงหาต้องให้เราออกลาดตระเวนด้วยวะ ผบ.พันพูดแบบเปรยออกมาขณะที่นายทหารการข่าวกำลังคลี่กระดาษเขียนข่าวฉบับนั้นออกอ่านความจริงแล้วในการปฏิบัติการรบนั้นการระวังป้องกันฐานที่ตั้งปืนใหญ่จะเป็นหน้าที่ของทหารราบเป็นผู้กระทำให้เพราะลักษณะการรบประชิดทหารราบจะมีความถนัดและชำนาญมากกว่าทหารปืนใหญ่ซึ่งปืนใหญ่นั้นจุดอ่อนของมันก็คือการถูกโจมตีที่ตั้งเพราะความใหญ่โตและความเชื่องช้าปืนใหญ่จึงไม่เหมาะที่จะใช้ยิงป้องกันตัวเองหรือแม้แต่ยามที่กำลังเคลื่อนที่อยู่ในขบวนเดินด้วยแล้วปืนใหญ่จะมีสภาพไม่ต่างไปจากเศษเหล็กก้อนโตก้อนหนึ่งเลยยุทธวิธีการรบของทหารแต่ละเหล่าที่แตกต่างกันตามหน้าที่นั้นคนที่เป็นผู้บังคับบัญชาจึงควรจะเลือกใช้ให้ถูกต้องตามความสามารถของคนแต่คราวนี้บก.สิงหะที่เป็นบก.ใหญ่กลับสั่งให้ทหารปืนใหญ่ไปทำหน้าที่ของทหารราบหรือทหารม้าไปเสียคนที่เป็นผบ.พันที่ภารกิจอย่างหนึ่งของเขาก็คือความรับผิดชอบต่อภารกิจและชีวิตของลูกน้องก็ต้องหัวเสียเป็นธรรมดาแต่เมื่อคำสั่งต้องเป็นคำสั่งผู้รับคำสั่งย่อมไม่มีสิทธิ์ขัดขืนหรือโต้แย้งใดๆ นายทหารฝ่ายอำนวยการคนอื่นๆที่อยู่ในห้องนั้นได้ยินคำเปรยของผบ.พันเข้าใจดีว่ามันหมายถึงอะไรเหตุการณ์ที่ผ่านไปแล้วนั้นทุกคนตระหนักดีและครั้งนี้ก็เช่นกันภารกิจเดิมดังนั้นการปฏิบัติก็น่าจะเหมือนเดิมฝสามเราจัดกำลังลาดตระเวนได้อีกไหมผบ.พันหันไปถามนายทหารยุทธการบางสำหรับภารกิจนี้ ถ้าจัดอีกแค่ชุดเดียวพอได้ครับงั้นคุณเตรียมพื้นที่ลาดตระเวนตามข่าวฉบับนี้แล้วสั่งการได้เลยครับ นายทหารยุทธการจัดการนับช่องมาตราส่วนของแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่นบนแผ่นอย่างคร่าวๆเพื่อศึกษาลักษณะภูมิประเทศจากแผนที่ก่อนในระยะสิบกิโลเมตรจากจุดศูนย์กลางเมื่อเห็นว่าไม่มีภูมิประเทศตอนไหนผิดแผกไปจากปกติตามลักษณะทั่วไปของแผ่นดินลาวที่มีแต่ภูเขากับป่าจึงหันมาทางผบ.พันเพื่อเรียนปรึกษาถึงแนวทางปฏิบัติ ผู้พันครับ งานนี้ผมอยากเสนอให้ใช้กำลังทหารลาวกับทหารม้งที่อยู่กับเราออกร่วมปฏิบัติการด้วยครับ เหตุผลครับ ข้อแรกก็คือเป็นการประหยัดกำลังพลของเรา ข้อสองทหารม้งมีความคล่องแคล่วในการเคลื่อนที่บนภูเขาสูง เราสามารถใช้กำลังพวกนี้เข้าดำเนินกลยุทธ์ได้เมื่อมีการปะทะ ข้อสามทหารลาวกับทหารม้งมีความสามารถสูงในการดำรงชีพในป่า โดยเฉพาะการหาอาหารจากป่า ซึ่งในภารกิจครั้งนี้ชุดลาดตระเวนอาจต้องใช้เวลาหลายวันสำหรับการเดินทางไปตามพื้นที่ ในช่วงระยะเวลานั้นกองพันคงไม่สามารถสนับสนุนด้านเสบียงอาหารได้ ข้อที่สี่ทหารพวกนี้เป็นเจ้าของประเทศจะไม่มีปัญหาในเรื่องภาษาเมื่อคราวที่ต้องหาข่าวสารจากประชาชนในพื้นที่ ตอนนี้ผมมีเหตุผลเพียงสี่ข้อครับ แต่ทหารสองพวกนี้มักก่อปัญหาในการรบบ่อยนะ เรื่องนี้ผมคิดว่าถ้าผบ.ชุดควบคุมดีๆคงไม่มีปัญหาหรอกครับ ผมก็เห็นควบคุมดีทุกทีนั่นแหละ ขนาดยิงทิ้งก็เคยแล้วนี่นะมันเข็ดกันที่ไหนเล่า แล้วงานนี้คุณคิดว่าจะอาศัยมันได้งั้นเหรอ เรื่องนี้ผมจะกำชับผบ.ชุดให้เข้มงวดให้หนักขึ้นอีกครับ ถึงงั้นก็เถอะ คราวที่แล้วล่ะสาเหตุเกิดจากอะไรที่คนของเราต้องเสียไปถึงสามคนน่ะ ครับ คราวนั้นทหารลาวมันโตนหนีโดยไม่บอกไม่กล่าวครับ กรณีนี้คุณก็เข้าใจนี่นา นอกจากการที่มันโตนหนีก่อนโดยไม่ได้บอกแล้ว มันยังขัดคำสั่งผบ.ชุดที่สั่งให้บุกแล้วมันไม่บุกอีกด้วย แล้วเป็นไง แผนของผบ.ชุดก็ต้องล้มเหลวไปใช่ไหม ใช่ครับ แล้วแบบนี้คุณยังคิดจะใช้พวกเวรนี่อีกเหรอ ความจริงแล้วผบ.พันไม่ได้คิดที่จะคัดค้านข้อเสนอของนายทหารยุทธการหรอก แต่ที่ต้องเอาเหตุการณ์ในอดีตมาอ้างก็เพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้นายทหารยุทธการต้องนำมาประกอบแนวความคิดเท่านั้น ในอันที่จริงแล้ว คนที่เคยไปรบในสมรภูมิลาวมาย่อมซาบซึ้งในวินัยการรบของเหล่าทหารลาวมาเป็นอย่างดี